สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วจ้า วันนี้กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับแอร์นะคะสำหรับใครที่ตอนนี้บ้านไฟตก บ้านอยู่ปลายสายเดินสายไกลลากสายไกลๆนะ หรือว่าตอนนี้นะ บ้านใครอยู่บ้านในบ้านนอกนะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยบ้านใครอยู่สุดซอยอยู่ท้ายซอยท้ายหมู่บ้าน เจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากมาทางนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกนะว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาไฟตกให้แอร์ได้ รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับแอร์เนี่ยตั้งแต่แอร์ 9,000 แอร์ 12,000 แอร์แล้วก็เป็นแอร์ 18,000 นะคะ ตัวนี้รองรับแอร์ 1.5 ตัน หรือว่า 18,000 BTU ในเมื่อรองรับได้ถึง 18,000 ตัวแอร์ 9,000 แอร์ 12,000 ก็สามารถใช้ได้นะคะ และราคาไม่แพงด้วย ตัวละ 3,700 บาทเท่านั้นนะ บ้านในควรจะมีจ้ะ ค่ะตัวนี้นะต้องบอกก่อนนะทุกคน ตัวนี้รองรับการจ่ายไฟ 14 แอมป์ รองรับไฟตกได้ต่ำสุดก็คือ 130 โวลต์ รองรับไฟเกินได้สูงสุดเนี่ยนะก็คือ 280 โวลต์จ้า แสดงสถานะแบบดิจิตอล Smart Type Delay เริ่มการทำงานเนี่ยอัตโนมัติ ถนอมแอร์ให้อายุยืนยาวนาน แอร์เย็นฉ่ำเมื่อไฟตกเนี่ยก็สามารถทำงานได้จ้า นี่เลยที่จะบอกก็คือการทำงานนะของเครื่องเนี้ยอัตโนมัติอย่างแท้จริง ตัวเนี้ยหน้าจอจะมีหนึ่งหน้าจอนะทุกคน และแสดงสถานะทั้งไฟเข้าและไฟออก ให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้ไฟเข้าเท่าไหร่ ไฟออกเท่าไหร่ด้วยแหละเธอ จะบอกให้ว่าดีมาก ตัวนี้นะ การทำงานดีทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานอย่างเต็มที่เสถียรปกติเครื่องไม่รวน แอร์เย็นสบายแน่ แกเชื่อฉัน ฉันจะบอกให้เลยว่ามันต้องมีจริงๆ แก้ปัญหาไฟตกให้สำหรับแอร์และจะบอกให้ฟังว่าเรื่องการแพ็คเนี่ยนะ แพ็คอย่างดี มีโฟมหนากันกระแทกห่ออย่างดี มีวัสดุกันชื้น แถมสายไฟ3 คูณ 25 1 เมตร แถมพัก แถมตะปูยึด กระดาษทาบวัดเพื่อเจาะใบรับประกันมีครบจบจ้า ที่สำคัญนี่ต้องบอกเลยนะว่า ไม่ว่าจะบ้านเพื่อนบ้านป้า ป้าข้างบ้าน หรือว่าลูกค้าที่มารีวิวให้นะ หรือว่าไม่ว่าจะบ้านนอกบ้านในเนี่ย เขาใช้กันหมดแล้วนะคะ เครื่องกันไฟตกนะคะ Dr. Green สำหรับแอร์นะ บ้านใครไฟตกไฟเกินไฟกระชาก แอร์ทำงานไม่ได้ทำได้ไม่เต็มที่เนี่ย ต้องมีแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันป้าข้างบ้านเนี่ยถามกันมาเยอะว่าต่อยากไหม คือบอกเลยนะ ว่ามีแผนภาพการเชื่อมต่อให้ ต่อง่ายมากแม่เห็นไหม ทีเนี้ยใครสนใจจะสั่งเนี่ยก็โทรมาหน่อยไม่ได้หรือไง สามารถโทรมาได้เลยนะที่เบอร์ 0926382229 0926382366 ทักไลน์ ID ไลน์ @drgreen นะพวกเองทักมาเลยจ้า